รุ่งเช้าขึ้นเราก็มาชมพระอาทิตย์และทะเลหมอกอยู่ที่ดอยหัวหมดอยู่ นักท่องเที่ยวที่พักที่อุ้มผางทั้งหมดที่ไปชมทีลอซู เช้าๆก็อาจจะเป็นจุดนัดพบหรือจุดรวมกันอีกที่หนึ่งนั่นก็คือที่ดอยหัวหมดนะไม่ใช่ดอยหามหดนะ ลักษณะดอยนี้ก็จะเป็นภูเขาสูงขึ้นไปเป็นเขาเล็กๆนะเป็นเนินอยู่หน้าผาเพื่อเป็นจุดชมวิว ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวแทบที่จะไม่มีที่ยืนที่เดินเบียดกัน รอพระอาทิตย์ตั้งแต่ตี 5กว่าจะเห็นพระอาทิตย์ก็ล่อเข้าไปเกือบ7 โมงนะเห็นแต่ท้องฟ้าสลัวสลัวทุกคนก็ถ่ายภาพกันกดแฟลชชับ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 กันไป บางก็นั่งรอกันทุรนทุรายสนุกสนานด้วยนะคึกคักกันกระทึกคึกโครมด้วยนักท่องเที่ยว ก็เป็นบรรยากาศที่ น่าตื่นเต้นอีกบรรยากาศหนึ่งสังเกตดูว่าแต่ละคนนั่งคอยจ้องพระอาทิตย์ตั้งกล้องกันอยู่นะฮะ รอความหวังพระอาทิตย์สวยๆอยู่ท่ามกลางทะเลหมอก นะบางคนก็ไป ขึ้นอยู่บนก้อนหินโขดไกลๆแอบไปปลีกวิเวกอยู่คนเดียวเพื่ออิสระจากเพื่อนฝูงก็มี เนื่องจากจุดชมวิวที่นี่ค่อนข้างจะแคบพื้นที่แคบเล็กนะฮะเป็นเขาเล็กๆแล้วทางขึ้นค่อนข้างจะชันมีหินเป็นแง่งามรวมทั้งลักษณะหินเป็นคล้ายๆลูกรังแตกเป็นก้อนเล็กๆเวลาเดินขึ้นไปมักจะลื่นไถลล้ม มีนักท่องเที่ยวหกล้มกันบาดเจ็บอยู่หลายคนเหมือนกัน ตอนไปค่อนข้างจะมืดๆนะมองไม่เห็นตอนเดินขึ้นเหมือนกับจะไม่มีอะไรนะฮะมีไฟฉายเล็กๆส่องไป แต่ขากลับลงมารู้สึกจะลงลำบากมีโอกาสที่จะลื่นพรืดลงมานะเพราะว่ามันเป็นหินเป็นกรวดก้อนเล็กๆสูงชันอันนั้นก็ต้องระมัดระวังนักท่องเที่ยวก็คณะเราไปก็มีหกล้มเหมือนกันนะเขาแตกขาแตกไปก็มี
กัมปะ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  อา เย ทันพึงชายีนาเครี
และในที่สุดเวลาที่คณะเรารอคอยก็ปรากฏขึ้นนะแสงพระอาทิตย์เริ่มโผล่เหนือยอดเขาขึ้น่มาเป็นสีทองผ่องอำไพ
โอ้ความรักเอ ยใครเลยหรือจะรู้สิ้น
ค่อยๆเห็นดวงอาทิตย์ทีละน้อยทีละน้อยขึ้นมานะทุกคนก็ต่าง
อยู่แดนดินหรือถิ่นสวรรค์ ก็ยังมีรักเคียง
ชื่นชม นะสมกับที่ได้ตั้งตารอคอยเป็นเวลานาน
รักกันเพียงชีวัน ถึงพรากจากกันก็ยังคงรัก
ทุกคนจึงรีบถ่ายภาพกันจ้าละวัน นะบอกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นเร็วมากนะแป๊บเดียวมันจะ
รัก ละลายจากไปดังสายธารา
จ้าขึ้นมาฉะนั้นต้องรีบถ่ายรีบกดอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ
ยัง กลับมา
พระอาทิตย์และทะเลหมอกของดอยหัวหมดที่อำเภอ
หวนทวนชวนชูชิดเชย หากพรากจากกันโดยความผูกพันสัมพันธ์สวาทขาดเลยแต่ความซาบซึ้งถึงรักมันหนักมินานต้องกลับดังเคยรักโอรักเอ่ยเคยชื่นช่ำ
อุ้มผาง
รักหวานล้ำคำพันรนา โอ้รักอยู่แห่งไหน ไกลแสนไกลรักกันดังฉันกับเธอโอ้อาริดังความหวังฝังใจฉันอยู่เธอคงรู้รักอยู่เสมอ โอ้เป็นบุญหรือไร ฉันจึงได้พบเธอบุญหรือกรรมนะโอ้อาริดัง ลาขอลา จากไกลยังรักไม่จางดังหนึ่งนางชิดข้างเคียงคู่พนอ หากบุญช่วยพาเราไปให้พบฉันคงไม่หลบรีรอ
จากนั้นคณะของเราก็กลับมาที่ภูดอยรีสอร์ทหรือที่พัก
จะไปคู่เคียงหรือเพียงได้ยนชมเจ้าเป็นพอ
เพื่อมารับประทานอาหารเช้าก่อนที่จะเดินทางกลับในวันนี้วันนี้ก็เป็น
รักกันหนอรักเราจะขอมัน
วันสุดท้ายของการไปเที่ยว น้ำตกทีลอซู
รักกันนั้นชาติไหนใครหรือห้าม
อำเภออุ้มผาง จังหวัด
ห่
ตาก <laughs> อันนี้กำลังโชว์แผลที่ถลกหกล้มนะคณะของเราลื่นล้มลงไป
วง รักคือบ่วงผูกใจ โลกมิจะสดใสหากได้รักกัน
ก็ได้แผลนิดๆหน่อยๆมาโชว์บอกว่าไม่เป็นไรยังไกลหัวใจนะฮะ
ขอย่างเข้าเขตหน้าหนา
ก่อนกลับ ก่อนจากปรัชญาโลแกนนักท่องเที่ยวก็อย่าทิ้งอะไรไว้นอกจากรอยเท้า
ว ลมหนาวก็โชยพัดกระหน่ำ
อย่าเอาอะไรไปนอกจากรูปถ่าย ฉะนั้นก็ว่าเดียวกัน full team เต็มทีมมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันหน่อยทั้งชุด
สายลมเอ่ยมาในเวลาค่ำ
ที่เรามาเที่ยววันนี้มีใครบ้าง
ช่ำชื่นกว่าทุกว
และในจุดนี้เขาก็มีการแจกประกาศนียบัตร
ัน
ในฐานะเป็นผู้พิชิตโค้ง
น้ำข้ามกลางพรมลมเย็นรำเพอ
ถึง 1,000 กว่าโค้ง ก็รับใบประกาศแสดงความสามารถ
หนาวโออกเอ่ยหนาวจนส
ของสวทุกั่คนได้ใบประกาศนียบัตร
น เสียงเรไรร้องก้องสนั่น
แสดงสุขภาพแข็งแรง ผ่าน จุดวิกฤตต่างๆของเมืองถนนลอยฟ้าฉายาของอุ้มผาง
ทำให้ฉันเป็นสุขใจ เสียงเพลงค่ำแล้วค่ำแล้วค่ำแล้ว ดังแววมาแต่ไกล นี่ใครนะใคร ทางประดิษฐ์คิดเพลงคำคำ หนาวลมยิ่งทำให้ใจคะนึง คิดถึงแต่รักที่หวานฉ
และในที่สุดก็
่
goodbye อุ้มผาง goodbye ทีลอซู
ำหารักอื่นใดไหนจะหวานล้ำช่ำเท่ารักเราไม่ม
goodbye ดอยหัวหมด ก็อำลาเมืองอุ้มผางกลับลงมาสู่ พื้นล่างหรือ อำเภอแม่สอดต่อไป
ี สวนลุมพินีทินที่เคยไป
อีก164 กิโลเมตรตามเส้นทางเดิมย้อนทางกลับ
เขาดินถิ่นใกล้ก่อนนี้เคยชื่
ขาลงค่อนข้างจะดูสบายๆหน่อยนะครับส่วนมากก็ไม่ได้
น เดี๋ยวนี้ผ่านไปเห็นแล้วขม
ปวดเสียนเวียนเกล้าเหมือนขาขึ้น เริ่มทำใจปรับตัวได้แล้ว รถคณะเราก็วิ่งไล่ตามกันลงมาทีละคัน
ไม่ตรวงชื่นเหมือนก่อนนั้น หน้าผาสะอาดดูงามสดใส ฉันรักจับใจสะอาดนั้น หนาวลมเยือกเย็นนั้นทำให้สั่น
และมาจอดพักรถที่จุดเดิมบริเวณหลักกิโลเมตรที่ประมาณ 80 ทุกคนก็มาถ่ายภาพเก็บบางส่วนที่ยังหลุดพ้นไปหรือยังไม่หมดก็มาเก็บช็อตอีกครั้งหนึ่ง
จิตใจฉันเลื่อนลอยไป เสียงเพลงค่ำแล้วค่ำแล้วค่ำแล้ว
นะถ่ายภาพกัน รับ ประทานอาหารเล็กๆน้อยๆเครื่องดื่มกาแฟซื้อของที่ระลึกอีกที่หนึ่งของชาวเขาเผ่าที่เป็นหมู่บ้านเขาเรียกว่าหมู่บ้านของ
ดังแววมาแต่ไก ล จิตเตือนหัวใจ
อพยพชาวเขา
ให้คิดถึงยามค่ำค่ำ คิดถึงร่วมทางเคยเที่ยวด้วยก
ก่อนจะเข้าสู่อำเภอแม่สอดเราก็มาแวะ ชมน้ำตักพาเจริญอีกครั้งหนึ่งนะเป็นน้ำตกที่สวยงามเช่นเดียวกันอยู่ห่างจากถนนไม่ไกลนักเข้าไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว
น ทุกคืนก่อนนั้นหวานชื่นชำ
น้ำตกพาเจริญ
ทุกที่ที่ไปฝังใจยังจำ
อำเภอพบพระ
ไม่ลืมคำที่ได้ฝากกัน
ป่าซางแห่งนี้เคยมาครั้งหนึ่ง
บรรยากาศทั่วๆไปของบริเวณน้ำตกก็สวยงามต้นไม้ร่มรื่นเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นอุทยานต่างๆน้ำตกที่นี่ก็ดูจะสวยงามไม่แพ้ทีลอซูอาจจะเล็กกว่าเล็กน้อย
ฝังใจซาบซึ้งเสียงซึ้งป่าซางสานสวง คืนเพ็ญเดือนพลาวหลอกส่งควาวพลิ้ว
เพราะว่าน้ำตกที่นี่เหมือนน้ำตกที่สร้างขึ้นหรือดัดแปลงตกลงมาเป็นชั้นๆสวยงามเช่นเดียวกัน
แสนรักแสนห่วงห่วงน้องป่าซาง ป่าซางซาบซึ้งตรึงใจฟังอยู่ แล้วใครเล่ารู้คิดดูให้ดี เถิดนางเส้นสมสารมาเพื่อเพียงมาพิษร่าง โอ้น้องป่าซางซึ้งใจ น่าชม รู้แล้วใจนางป่าซางคนงาม นุชน้องนงรามงามหน้าพิโรม ผิวสาวงามคำผมดำตากลม สวยสมคำอ้างสาวป่าซางชายลาย ป่าซางแห่งนี้เคยมาครั้งก่อน เสียงซึงเราร้อนเสียงวอนหูคำช้ำใจ เพลินความงามนางเอื้องป่าซางรักใคร แต่แล้วต้องไกลลาปลาป่าซาง
นั่นดอก ผมก็จะเป็นแผนหากล้อง โอเค ไปได้ไปได้ ไปได้ โอเค ได้แล้วขอเชิญ เสร็จแล้ว